รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรี
หระรี หรือสระบุรี เมืองที่เป็นทางผ่านมาหลายยุคหลายสมัย นับเป็นเมืองชุมทางของการคมนาคม และยังมีวัฒนธรรมภูมิปัญญาที่อยู่คู่กับชาวสระบุรีมาจนถึงปัจจุบัน
มณฑปน้อยสวมรอยพระบาท
เขาสุวรรณบรรพตหรือที่ตั้งของวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร
นั้น
สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่ชาวหระรีและชาวไทยให้การเคารพบูชา
รอยพระพุทธบาทนะครับค้นพบโดยพรานบุญนะครับ สร้างสมัยพระเจ้าทรงธรรมนะวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารนะครับ เป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกพิเศษนะครับ เป็นที่สักการะของประชาชนชาวไทย ชาวพุทธชาวต่างชาติครับ
ล้วนสุวรรณ
ซึ่งรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ตรงตามลักษณะทั้ง108ประการ โดยมณฑปพระพุทธบาทเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสประกอบเครื่องยอดรูปปราสาท7ชั้น มีเสายอดมุมไม้12 บานประตูพระมณฑปเป็นงานศิลปกรรมประดับมุกชั้นเยี่ยมของเมืองไทย ทางขึ้นพระมณฑปเป็นบันไดนาค3สาย หมายถึงบันไดเงิน บันไดทอง และบันไดแก้ว สถาปัตยกรรมของไทยนั้นมีความงดงามปราณีต และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของพุทธ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลักของชาติ ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น รวมถึงจารีตประเพณีที่ทำสืบต่อกันมา
สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง
การตักบาตรถือเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธ ซึ่งพุทธศาสนิกชนได้ทำต่อกันมา ซึ่งความสำคัญของการตักบาตรนั้นทำให้เกิดหนึ่งในประเพณีสำคัญของสระบุรี
การทำข้าวหลามคือตำบลหนองโน จัดงานประเพณีข้าวหลามจี่ขึ้นเนื่องจากอดีตที่ผ่านมาก็ยังไม่เป็นประเพณีทุกบ้านในพื้นที่ตำบลหนองโนนะเป็นการทำนาส่วนไอ้ข้าวเหนียวอีกส่วนหนึ่งทำนาสมมติว่ายกตัวอย่างทำนา10 ไร่เนี่ยทำข้าวเหนียว1 ไร่ไว้สำหรับนะทำข้าวหลามนะข้าวหลามจี่และการทำข้าวหลามมาวัดเขาเรียกว่าเป็นประเพณีขึ้น15 ค่ำเดือนยี่นะเดือนยี่ก็คือเดือน2นั่นเอง
การตักบาตรข้าวหลามจี่เป็นงานบุญประเพณีของพุทธศาสนิกชนไทยยวนที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา ซึ่งชาวไทยยวนมีอาชีพทำนาเป็นพื้น จึงมีภูมิปัญญาวัฒนธรรมเกี่ยวกับการทำนาปลูกข้าวอยู่ในวิถีชีวิต ปฏิบัติเป็นประจำในแต่ละปี ปรากฏให้เห็นในรูปแบบของประเพณี พิธีกรรม และคติความเชื่อ
จะมาสาธิตเรื่องทำข้าวหลามจีเดือนยี่ที่หนองโนที่ทุกๆปีทำมาปู่ย่าตายายก็มี ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวขาวแล้วก็มีเกลือ มีน้ำตาลมีกะทิ แล้วนี่ปลาผสมแล้วพร้อมที่จะใส่กระบอก มีจุกมีกระบอก แล้วก็ไปดูวิธีการเผา ทำกะทิลูก ทำกะทิเคี่ยวกะทิให้มันสุก แล้วก็ไปใส่กระเขา แล้วไปใส่กระบอกไม้ไผ่ แล้วก็เอาไปเผาเนี่ยคือวิธีการเผา เราจะใส่ถ่านพอประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับแบบนี้ กลับกระบอกแบบนี้นะแล้วก็เติมถ่านลงไปแล้วก็ ปิดไว้ วิธีการปอกลูก
การทำข้าวหลามที่หนองโน มีการนำวัตถุดิบจากท้องถิ่นในตำบลหนองโน มาทำในงานประเพณี อีกทั้งชาวบ้านยังได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการทำข้าวหลามเพื่อผลักดันให้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสระบุรี โดยการตักบาตรข้าวหลามจี่นับเป็นประเพณีสำคัญของชาวไทยยวนสระบุรี ซึ่งชาวไทยยวนนั้นอพยพมาจากเชียงแสน และได้มาตั้งถิ่นฐานที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี
คนไทยยวนก็เป็นภาษาฟู การแต่งกาย ใส่ผ้าซิ่น แล้วก็มีอาหาร มีขนม ที่เป็นของคนยวนที่นี่ อย่างขนมเพอเลอก็เป็นของขนมคนยวนที่สมัยก่อน มันหากินยาก ขนมข้าวต้มบ่มีก็มีแป้ง มีมะพร้าวน้ำตาลก็มาผสมกัน แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า แล้วก็เอามาใส่ในกระทะ กระทะที่ทำกับข้าวมันก็เลยทำแผ่นใหญ่ ก็เลยเป็นขนมเพอเลอของคนพื้นถิ่นที่นี่จ้ะ
ชาวไทยยวนได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่ลุ่มแม่น้ำป่าสัก ในอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี และยังนำวัฒนธรรมภูมิปัญญา ภาษา ตามแบบของล้านนามาใช้ในพื้นที่นี้ด้วย
อันดับแรกเลยนะครับของที่นี่นะครับว่า มีหนึ่งขนมตาลนะครับ ขนมตาล อันที่สองนี่นะครับเป็นขนมขี้หนู ขนมขี้หนูนี่มีมาแต่โบราณนะครับ โบราณเลย อันดับสามครับ อันนี้เป็นขนมเพอเรอ เพอเรอ เพอเรอ เป็นขนมของคนไทยยวนดั้งเดิม บ่มีขายที่ไหนครับ มีขายที่นี่ที่เดียว รับประกันได้เลยว่ามีที่นี่ที่เดียวครับ อันนี้จะเป็นข้าวตูครับ ต่อไปเป็นข้าวตูนี่นะครับ ข้าวตูเป็นขนมโบราณ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ข้าวตูถ้าเล่าประวัติมันจะยาวครับ มันจะยาวเกินไป ต่อไปนะครับจะเป็นขนมวงนะครับ ขนมวง
นอกจากจะมีอาหารการกินแล้ว ยังมีผ้าซิ่นซึ่งเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของชาวไทยยวนในจังหวัดสระบุรี และบ้านไม้เรือนไทยที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำป่าสัก ที่บอกเล่าเรื่องราวของไทยยวนในสระบุรี วัฒนธรรมภูมิปัญญาของไทยส่วนใหญ่เกิดจากความเชื่อของศาสนาพุทธ และศาสนาพุทธที่เรารู้จักทุกวันนี้กว่าจะเดินทางมาจนถึงปัจจุบัน มีเหตุการณ์ทางพุทธประวัติที่น่าสนใจมากมาย หอมนสิการ สถานที่ที่จะพาทุกคนย้อนไปในสมัยพุทธกาล เพื่อศึกษาเรื่องราวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนที่พระองค์ได้ให้ไว้ โครงการหอมนสิการเกิดขึ้นตามดำริของอาจารย์อัชรวดี วงศ์สกล ประธานมูลนิธิโนอิงบุดดา เพื่อการปกป้องพระพุทธศาสนา เพื่อการสืบสานธรรม ปกป้องพระเกียรติพระบรมศาสดา และปลุกจิตสำนึกที่ดีงามให้แก่ปวงชน
ในเมื่อเป็นสถานท่องเที่ยวนะครับทางด้านวัฒนธรรมนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมีความสำคัญชุมชนคือก็ทำให้ชุมชนในบริเวณรอบๆเนี่ยนะได้มีส่วนร่วมได้มีการเติบโตนะครับเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวเขาก็ไม่ได้มาเที่ยวแค่หอมนมัสการอย่างมาที่นี่ก็แวะไป วัดผู้หลาดน้อยแวะไปถ้ำบ่อปลานะครับเราก็จะมีรถรางที่จะพานักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมนะครับแล้วพอจากนั้นแล้วเมื่อคนมาถึงตรงนี้แล้วก็ยังจะถามต่อว่าเอ้าเรามาถึงแก่งคอยถึงสระบุรีแล้วไปที่ไหนได้อีกเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นชุมชนไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวมันเชื่อมโยงไปหมดและนอกนั้นเราก็ยังมีการจัดการแสดงก็เพื่อให้นอกจากเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วยังเป็นแหล่งรวมของวัฒนธรรมชุมชนที่สามารถมานำเสนอได้ที่หอมนมัสการนี้ครับ
สระบุรีจะไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่จะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวของคนที่ได้มาเยือน